ชนะเลิศครับปล่อยตัวไปแล้วครับ แหมวิ่งตัดช่องหนึ่งได้เลยนะครับตอนนี้สองรอบสนามครับ ครูปาล์มครับครูปาล์มส่งร้อยเมตรหญิงขึ้นมาใหม่ได้ไหมครับครูปาล์มครับ ถ่ายรูปส่งร้อยเมตรหญิงขึ้นมาใหม่นะครับไม่ชัดเลยครับ หนึ่งร้อยเมตรหญิงครับ แต่เสื้อสีม่วงที่นำอยู่ตรงนี้นะครับโรงเรียนจุฬาวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยลพบุรีนะครับ แต่สองรอบนะครับสองรอบสนาม กลุ่มนำตอนนี้สามคนหกคนนะครับกลุ่มนำครับ แหมเสื้อสีแดงครับไม่แน่ใจโรงเรียนอะไรครับแหมแซงโค้งขึ้นมาเลย น่าจะเป็นโรงเรียนชัยบาดาลวิทยาครับ ครับกำลังจะเข้ารอบสุดท้ายครับผู้นำตอนนี้ครับเสื้อสีแดงครับหมายเลขสี่ครับด้านหลังครับโรงเรียนชัยบาดาลวิทยาครับ อีกสี่ร้อยเมตรสุดท้ายครับรอบสุดท้ายครับจะทำอะไรต้องรีบทำครับตอนนี้ หนึ่งเดียวจะเป็นตัวแทนจังหวัดลพบุรีครับ ที่นำอยู่ตอนนี้ครับชัยบาดาลวิทยาครับเสื้อสีแดงครับแต่สีเทาก็ยังเกาะกลุ่มมาอยู่นะครับอันดับสามเป็นจุฬาภรณ์อยู่นะครับ ยังดูครับแหมอีกสองสามร้อยเมตรครับ ฝ่ายผู้นำยังเป็นชัยบาดาลวิทยาอยู่นะครับตอนนี้ชุดสีแดงที่หนึ่งที่สองที่สามนี่ระยะห่างพอกันโอ้โหแต่สีแดงข้างหน้า เริ่มผ่อนลงไปเหมือนกันนะครับ แหมแต่ผู้ตามมาอันดับสองก็ไม่มี speed ขึ้นมาครับโอ้โห เรียกว่าแหมสีแดงก็ยังก้าวยาวอยู่นะครับชัยบาดาลวิทยาครับ ร้อยเมตรกำลังจะเข้าสู่ร้อยเมตรสุดท้ายครับ อันดับหนึ่งจะเป็นตัวแทนจังหวัดลพบุรีครับมาทางตรงแล้วครับดูครับมี speed ไหมที่สองมา จุฬาภรณ์โอ้โหยังมี speed ที่ดีครับสำหรับ ชัยบาดาลวิทยาครับห้าสิบเมตรสุดท้ายครับกำลังจะได้เหรียญทอง เข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับชัยบาดาลวิทยา ตามมาด้วยอันดับที่สองปล่อยตัวไปแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ โอ้โหตอนนี้การแข่งขันก็ด้วยสีเขียวครับสีแดงสีม่วง ยังไม่ลงนะครับเดี๋ยวต้องดูเลยครับตอนนี้ว่าเป็นยังไง แต่ชัยบาดาลเสื้อสีเขียวเสื้อม่วงยังดีอยู่ยังดีอยู่ครับ ต้องที่ เอาละครับร้อยห้าสิบเมตรสุดท้าย ร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายแบบสีเขียวอยู่ช่วงกลางครับของระวังนะครับสีแดงครับเป็นชัยบาดาลวิทยาครับ ร้อยเมตรสุดท้ายครับนำโด่งมาเลยครับที่สองครับ ด้วยพวกเจริญครับ ที่หนึ่งนะครับ ที่วัน เข้าเส้นชัยแล้ว เรียบร้อยโรงเรียนชัยบาดาลวิทยา สองร้อยเมตรแหมก้าวยาวๆตีแขนแรงๆนี่ไม่แน่นะครับ โอ้โหลูกนี้ตอนนี้ทางโค้งก็ถือว่ายังเบียดกันอยู่นะครับโอ้โหครับอยู่อยู่ที่อยู่ที่ใครแรงดีกว่ากันนะครับตอนนี้ร้อยเมตรสุดท้ายแขกแขนเตะเท้าแขกแขนเท่านั้นแหละครับตอนนี้หน้ากระดานแล้วครับแปดสิบเมตรสุดท้ายสับแขน ปล่อยตัวมาแล้วครับแม่ ดูตรงนี้เต็งหนึ่งก็เป็นวินิตศึกษาแล้วครับมาดูครับที่หนึ่งที่สองที่สามใครจะแยก จากวินิตได้ไหมเอาเข้าทางตรงไม่แน่แล้วตอนนี้โอ้โห ปล่อยตัวมาแล้วครับรอบคัดเลือกครับพวกแรกนะครับหนึ่งร้อยเมตรหญิงอาจจะมาเต็มที่เลย โอ้โหตอนนี้ หนึ่งร้อยเมตรหญิงครับแหมนักกีฬาเสื้อสีฟ้านำโด่งเลยครับ เข้าเส้นชัยไปแล้วครับที่หนึ่งที่สองที่ ปล่อยตัวออกมาแล้วครับหนึ่งร้อยเมตรหญิงครับมา ดูครับใครจะเข้าใครจะอยู่ยังไงครับหนึ่งร้อยเมตรหญิงครับตอนนี้ ควบจี๊ดไปแล้ว ผ่านเข้าเส้นปล่อยตัวไปแล้วครับ ไปแล้วครับปล่อยตัวครับในกลุ่มสุดท้ายครับสี่คนนะครับ ที่หนึ่งที่สองนี่เข้าชิงชนะเลิศแน่นอนนะครับที่หนึ่งที่สองนะครับ ปล่อยตัวมาแล้วครับแม่ ไม่มีปัญหาครับยาวมาเลยครับ ดูครับ มาแล้วครับในพวกที่สองโอ้โหดาหน้ากันมาเลยครับนี่ครับร้อยเมตรเป็นแบบนี้นะครับเบียดกันขึ้นมาเลยเบียดกันขึ้นมาเลยครับแม่ที่หนึ่งน่าจะเป็นชัยบาดาลวิทยาครับแม่ร้อยเมตรชายอายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับในพวกที่สามครับ ปล่อยตัวมาแล้วครับโอ้โหเบียดกันมาเลยนะครับเรียงหน้ากระดานมาแล้วเรียงหน้ากระดานมาแล้วครับเรียงหน้ากระดานมาแล้ว เรียงหน้ากระดานเข้าไป ปล่อยตัวไปแล้วครับร้อยเมตรในกลุ่มสุดท้ายครับพวกสุดท้ายครับมาแล้วครับใครจะเข้าชิงชนะเลิศครับ มาแล้วครับร้อยเมตร เร็วที่สองเร็วที่สองเร็ว ปล่อยตัวออกมาแล้วครับโอ้โหตัวตึง ปล่อยตัวไปแล้วครับสี่ร้อยเมตร รอบชิงชนะเลิศนะครับวิ่งในช่องวิ่งของตัวเองนะครับรอบเดียวเท่านั้นครับรอบเดียวเท่านั้นครับ แต่ยังเกาะกลุ่มไปอยู่นะครับตอนนี้ โรงเรียนหนองม่วงวิทยาสามคนนะ แต่ก็เหลืออยู่ที่พละกำลังนะครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูครับในช่วง สองร้อยเมตรสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูครับตอนนี้ก็เรียกว่ารอบเดียวเท่านั้นครับกำลังออมแรงอยู่ครับ มาดูครับช่วงนี้ครับสองร้อยเมตรสุดท้ายครับ ใครจะได้เหรียญทองใครจะเป็นตัวแทนจังหวัดลพบุรีครับโอ้โหช่วงในก็ยังมีแรงอยู่นะครับ ข้างหน้าดูครับดูครับตอนนี้ มาร้อยเมตรสุดท้ายครับมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับตอนนี้โอ้โห ดูครับใครจะถึงโอ้โหหนองม่วงวิทยาสองคน ฝ่ายที่หนึ่งที่สองโอ้โหยังมีแรง speed นะครับหนองม่วงตอนนี้หนึ่งกับสองแต่ที่สามก็ไล่มาแล้วครับ เตะเท้าแกว่งแขนไว้เท่านั้นเตะเท้าแกว่งแขนไว้ที่หนึ่งที่สองกำลังจะเข้าเส้นชัยครับ และที่สามด้วยครับแม่เรียบร้อย หนึ่งสองสามนะครับและสี่เข้าเส้นชัยครับโอ้โห สามพัน เมตรหญิงครับ น่าจะกำลังจะเสร็จสิ้นนะครับใน นักกีฬาทุกคนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทราบผลอย่างเป็นทางการนะครับสักครู่นะครับต่อจากรายการนี้นะครับ ปล่อยตัวไปแล้วครับสองร้อยเมตรชายรอบคัดเลือกพวกที่หนึ่งครับ
พี่ไม้ พี่ไม้กับพี่หนุ่มเจอกัน
แหมยาวมาเลยครับที่หนึ่งที่สอง
โอ้ยพี่หนุ่มตั้งที่สองพี่ไม้ตั้งที่หนึ่ง
มีสิทธิ์แน่นอนครับแม่ดูครับทางตรงครับทางตรงครับโอ้โหสีแดง
รู้ได้ไง
อยู่ที่อ้าวไทยอ่ะหนึ่งสองคุณได้เข้าชิงนะหนึ่งกับสองนะ หนึ่งกับสองเข้าชิงแน่แน่ หนึ่งกับสองเข้าชิงแน่แน่ ต่อไปเป็นการแข่งขันวิ่งสองร้อยเมตรชายรอบคัดเลือกพวกที่สอง
อันนี้ใครอ่ะ ไอ้ตังวะ
อืมไม่ตัง
ว่าไอ้ตังว่าไอ้ตังรอดปะ
รอดเราต้องรอดทุกคนเว้ย
เดี๋ยว
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปีหน้า
กูก็ต้องตามไปนะแต่ถ้ากูไม่อยากไป
ไปต้องไปเว้ย
ปล่อยตัวออกมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับสีแดงตรงกลางนะครับวินิจศึกษาครับเรียกว่า ยกให้เป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้ครับในร้อยเมตรสองร้อยเมตรแต่พวกจีนนะครับชัยบาดาลวิทยาหนึ่งสองครับคุณได้สิทธิ์แน่นอนครับที่หนึ่งกับที่สองครับ
ไอ้นี่บอกที่มันวิ่งกับสองเมื่อเช้าอ่ะ
ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศแน่นอนครับ
เอาแล้ววะ
พวกสุดท้ายครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ที่หนึ่งที่สองผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศครับโอ้โห
สีแดงมันจังวะ พี่ตาพี่ตาใส่เสื้อสีเหลืองเว้ยสุดปะล่ะ
ก้าวยาวจริงๆครับมาแล้วครับสีแดงครับโรงเรียนอะไรครับโอ้โห
ตามไม่ไหวนะ
ทำเร็วมาเลย แม่หนึ่งสองจะผ่านเข้าชิงชนะเลิศครับ
โอ้
แม่ แน่นอน โอ้โห ยังไง ที่สองกับที่สามโอ้โห อะไรเนี่ยสีแดงกับสีขาวเอาดูสีม่วงก็แรงขึ้นมาสีม่วงกำลังพร้อมแรงเข้ามา ยี่สิบเมตรสุดท้ายเลยใครจะที่สองหรือที่สามโอ้โห ปล่อยตัวไปแล้วครับสี่ร้อยเมตรสิบแปดปีชายครับพวกที่สามครับสี่โรงเรียนครับ สี่โรงเรียนครับหนึ่งสองจะผ่านเข้าชิงชนะเลิศครับ สี่ร้อยเมตรชายอายุไม่เกินสิบแปดปีครับแต่ยังเรียงลำดับกันอยู่เลยครับ เรียกว่า รักษาระยะกันไว้นะครับ อาจจะมาปล่อยของในตอนท้ายๆในร้อยเมตรสุดท้ายหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวดูครับระยะยังไม่เปลี่ยนแปลงครับเรียกว่าวิ่งประคองกันมาแล้วครับ เป็นเพียงรอบคัดเลือกเท่านั้นครับ เป็นเพียงรอบคัดเลือกเท่านั้น นะครับหนึ่งสองจะได้สิทธิ์ครับ
วิ่งนอกอะไรได้ครู วิ่งในมันได้เปรียบกว่า
หนึ่งสองจะได้สิทธิ์ครับ หมายที่หนึ่งนำโด่งเลยครับโรงเรียนชัยบาดาลจะเป็นชัยบาดาลวิทยานะครับสองเสื้อตรงนี้
พอพอพอ เบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย สุดยอด
ปล่อยตัวไปแล้วครับพวกสุดท้ายครับพวกที่สี่ครับ วิ่งสี่ร้อยเมตรชาย เริ่มขึ้นมานะครับช่องวิ่งไปครับช่องวิ่งที่สอง
ทำไมหมดนะดีเลยนะไม่หมด
แต่ช่วงก้าวดีเหลือเกินครับ
สองร้อยเมตรนะ
แต่ต้องดูตอนท้ายๆด้วยนะครับต้องดูตอนท้ายๆด้วย
เอาไหมเธอแคนเติร์ด
แต่นักกีฬาก็ดูนะครับท้ายๆนี่เนี่ยครับระยะแบบนี้นะครับเข้าสู่สองร้อยเมตรสุดท้ายอันตรายและเหนื่อยสุดๆครับนั่นแหละครับนักกีฬาแม่
แคนเติร์ดเอาไหม สองร้อยเมตรนะ เอาไหมเราเอาไหมเอา บัตรเอามาไหมบัตรประชาชนอ่ะ บัตรประชาชนเอามาไหม
บอกตกลงไปนิดนึงนะครับ แต่เป็นเพียงรอบคัดเลือกนะครับนักกีฬาอาจจะประคองไว้ก่อนก็ได้นะครับ มาดูครับร้อยเมตรสุดท้ายครับสำหรับผู้นำ ในช่องวิ่งที่สาม โอ้โหดูครับหนึ่งกับสองเปลี่ยนกันมาเลยครับหนึ่งกับสองครับช่องวิ่งที่แปดช่องวิ่งที่หกครับ โอ้โหแกว่งไปแกว่งมาแล้วครับสีแดงระวังล้มด้วย ใครจะเข้าที่สองครับที่หนึ่งนี่น่าจะไม่มีปัญหานะครับแบบที่สามอันดับน่าจะเป็นพัฒนานิคมแซงขึ้นไป เข้าที่ปล่อยตัวไปแล้วครับรอบชิงชนะเลิศครับแปดร้อยเมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศครับ หนึ่งเดียวเท่านั้นจะเป็นตัวแทนจังหวัดลพบุรีครับ เข้าแข่งขันกรีฑานักเรียนนักศึกษาจังหวัดลพบุรีที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สองรอบสนามนะครับแปดร้อยเมตรสองรอบสนามครับ มาดูครับแหมออกนำโด่งไปเลยครับต้องดูนะครับเพราะว่า อากาศร้อนด้วยแล้วก็สองรอบนะครับสองรอบสนามครับ ดูเก็บแรง save แรงกันเอาเองครับสำหรับนักกรีฑาแต่ละโรงเรียนที่ ส่งเข้าร่วมการแข่งขันนะครับดูครับ แหมสองรอบนะอาจารย์นะสองรอบนะครับตอนนี้ แหมอาจารย์สวุฒิสกุลทองครับจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยลพบุรีก็มาให้กำลังใจ โอ้โหคนแรกปัดเป๋ไปแล้วครับแม่ มันสองรอบสนามนะลูกๆเอ้ยสองรอบสนามนะครับยังไง ดูเรี่ยวแรงด้วยครับจุดเส้นชัยครับดูนักกีฬาด้วยนะครับยัง เหลืออีก สี่ร้อยเมตรอีกห้าร้อยเมตรนะครับโดยประมาณ แต่เกาะกลุ่มกันไปก็น่าจะได้นะครับตอนนี้ ตอนนี้ชุดสีดำครับผ่านหนึ่งรอบหนึ่งรอบสุดท้ายครับเหลือหนึ่งรอบครับ เหลืออีกหนึ่งรอบครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้ ผู้นำตอนนี้เป็นชุดสีดำครับ เอาละครับ แล้วเสื้อสีม่วงครับจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนะครับ เกาะขึ้นมาเป็นอันดับสองแล้วนะครับโอ้โหยังไม่แน่ครับยังเหลืออีกสามร้อยเมตรครับ อีกสามร้อยเมตรครับโอ้โหดูครับที่หนึ่งที่สองครับ แต่ที่สามที่สี่นี่ยังไม่แน่นะครับยังไม่แน่นะครับโอ้โหแต่ การก้าวเท้าของโรงเรียนจุฬาภร นี่ยังสม่ำเสมออยู่นะคนแรกก็ยังนำอยู่นะครับประมาณยี่สิบเมตร ประมาณยี่สิบเมตรครับ คนแรกจะเหลือสองเมตรสุดท้ายครับแต่จุฬาภรณ์ครับเสื้อสีม่วงครับมาอันดับสองอยู่ตอนนี้กับกลุ่มแม่คนอื่นเริ่มเดินแม่ ดูครับสองร้อยเมตรสุดท้ายครับโอ้โหจุฬาภรณ์ครับ อันดับสองอยู่นะครับส่วนอันดับหนึ่งยังเป็นชุดสีดำอยู่ครับร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายโอ้โหจุฬาภรณ์แรงขึ้นมาเลยครับ สีม่วงจุฬาภรณ์ว่าจะแซงได้ไหม ดูครับดูโอ้โหดูการเตะเท้าแล้วยังสม่ำเสมอแซงเรียบร้อยเลยครับแม่ ทางตรงร้อยเมตรสุดท้ายครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับนี่เสื้อสีม่วงครับจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยลพบุรีครับ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยลพบุรีครับ กำลังจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งครับ และตามด้วยชุดสีดำครับไม่ทราบว่าโรงเรียนอะไรครับ แม่ที่หนึ่งไปแล้วครับจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยลพบุรีครับและที่สองครับก็เอ้าที่สามครับเสื้อสีม่วง แต่มีแรงขึ้นมาครับเสื้อสีม่วงโอ้โห อันดับสามครับสีม่วงครับจับแขนเตะเท้าไว้ก่อนลูกเอ้ยอย่าล้มอย่าล้ม เอาดูนักกีฬาที่ล้มด้วยนะครับขอบคุณครับเจ้าที่ครับ ขอบคุณครูครับดูนักกีฬาของท่านด้วยครับตอนนี้เจ้าที่ ดูแลรักษาไปแล้วครับดูนะครับ นักกีฬาคุณครูครับนักเรียนไปด้วยครับ แค่นี่ครับระยะของรอบสนามนี่ ปล่อยตัวไปแล้วครับสองร้อยเมตรหญิงรอบคัดเลือกพวกที่หนึ่งครับมา เรียงมาเลยนะครับสองร้อยเมตรครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ ที่หนึ่งที่สองที่สาม มีโอกาสผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับเอาทางตรงครับมาดูครับ ทางตรงครับมาดูสองร้อยเมตร มีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับ เตะแขน
พี่ต้อง
แขนไว้แขนแขนเข้าไว้ครับมา
พี่ต้องเร็วอีกนิดเดียว
นิดหน่อยนิดหน่อยก้าวยาวก้าวยาวไปก้าวยาวไป
ยาวไป ปล่อยตัวมาแล้วครับสองร้อยเมตรหญิงครับพวกสุดท้ายครับพวกสุดท้ายดูครับ แต่ยังรักษาระยะได้ดีอยู่ครับ
หุยโอ้โหไอโยมครูครูมันมาแล้ว
มีเท่าไหร่อัดครับมีเท่าไหร่ใส่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับคุณจะได้เข้าชิงชนะเลิศนะครับเอามาดูครับร้อยเมตรสุดท้ายส่งเสียงให้กำลังใจหน่อยครับ
ไอยอม อุ้ยไอยอมไอยอมไอยอม อ้อม
ร้อยเมตรสุดท้ายครับ
อ้อมไม่ไม่ได้แล้ว
หนึ่งสองสาม
ไอยอมโดนแซงละ การการสู้สู้
ร้อยเมตรสุดท้ายครับจะผ่านเข้าชิงชนะเลิศครับ ในประเภท สองร้อยเมตรหญิงครับ เป็นตัวแทนของสังคม ที่หนึ่งที่สองที่สาม ที่สี่ร้อยเมตร ไปที่หนึ่งที่สองที่สามครับ แล้วก็วิ่งหนึ่งร้อย ปล่อยตัวมาแล้วครับหนึ่งร้อยเมตรอีกรอบชิงชนะเลิศครับมาเรียงหน้ากระดานมาเลยครับ
ยิง ยิง ยิง
พวกที่หนึ่งครับ
เฮ้ยกูดูนี้ก่อนคลิปตัวเองเอาไว้ที่หลัง
ไปเอาไอ้แจไปเอาไอ้แจไอ้แจอยู่ตรงนี้นะห้องนี้นะ เพื่อนกูถึงกับน็อกกับมึงคิดสภาพ
เฮ้ยเฮ้ยดูดูฟ้าเข้าที่โคตรดี มันเตรียมบินแล้วอ่ะ ฟ้าไหนฟ้าหน้าฟ้าหลังไอ้ม่วงอยู่ใช่ไหมม่วงอยู่ เตรียมบินแล้วอ่ะ
ปล่อยตัวแล้วครับสี่ร้อยเมตรชาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
รอบคัดเลือกพวกที่หนึ่งครับที่หนึ่งที่สองจะได้สิทธิ์เข้าชิงชนะเลิศ
สบายจัดอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหมด
แต่สีแดงครับ
เฮ้ย นี่
ชัยบาดาลวิทยาครับ
กูจะพูดว่าอะไรดีวะ
อุ้ยฟ้าโคตรดี
โอ้โห เรียกว่าเบียดกันเลยครับ
ฟ้าโคตรดี
เป็นหน้ากระดานเลยครับ เดี๋ยวดูในช่วงสองร้อยเมตรสุดท้ายดีกว่าครับใครจะมีแรงอัดในช่วงท้ายครับ สี่ร้อยเมตรรอบชิงชนะเลิศครับ
ไอ้เดียวเจอของแข็งแล้ว
ขออภัยครับรอบคัดเลือกพวกที่หนึ่งครับ
ไอเดียว
สี่ร้อยเมตรชายรอบคัดเลือกพวกที่หนึ่งครับที่หนึ่งที่สองจะได้สิทธิ์เข้าชิงชนะเลิศครับดูครับใครจะมีแรงอัดครับร้อยเมตรสุดท้าย ร้อยเมตรสุดท้ายใครจะผ่านเข้าชิงครับ ที่หนึ่งที่สองได้สิทธิ์แน่ครับ ที่หนึ่งที่สองโอ้โหที่หนึ่งที่สองที่สามยังเบียดกันอยู่นะโอ้โห เรียกว่า
เฮ้ยมันจะอัด
เข้าไป แม่ น่าจะ ชัดเจนครับ
ขาย่างยาว
นี่เป็นเพียงพวกแรกเท่านั้นนะครับพวก
เหมือนวิ่งล้อมอ่ะ
ที่หนึ่งที่